วีโก้แชมป์ รถปี สองพันสิบเอ็ด ผมเปิดราคาโคตรถูก จะสวยและเดิมแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็มีรถโตโยต้าเจ้าตลาดนะครับผม คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับผม ผมเปิดราคาโคตรถูก อ่าสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX VIGO Champ สองจุดห้า E Prerunner ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ผมเปิดราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผม อ่าสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับผม ได้ตัวสูงไปเลยนะ รถเจ้าตลาดนะครับผมคันนี้ อ่าเดี๋ยวผมพามาชมรอบคันกันนะครับผม สำหรับคันนี้ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า ฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย สวยครับผม คันนี้เป็นตัวรองท็อป ต้องมีไฟตัดหมอกครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียมนะครับผม อ่า สวยๆเลยครับ มีตัวอ่ามีสัญลักษณ์โตโยต้าชัดเจนนะครับผมอ่าป้ายทะเบียนเป็นผอพึ่งนอหนู เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า อุบลราชธานี ผมย้ายป้ายมาให้เป็นอุบลราชธานีแล้วเรียบร้อยนะครับผม สำหรับคันนี้ตัวสูงจะมี คิ้วนะครับผม มีคิ้วชุดแต่งให้ด้วยนะครับผม อ่า สวยสวยมากนะครับผม อ่า ลืมบอกไปนะครับผม ตัว วี เอ็น Turbo จะมีจมูกตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่จะช่วยระบายความร้อนได้ดีมากเวลาเราเดินทางไกล ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับผม ลมจะเข้าช่องตรงนี้ อ่า เข้าตรงนี้ อ่า เข้า เข้าได้เยอะนะครับผม อ่า โอเคครับ อ่า ผมขอ อ่า พามาชม ล้อแม็กนะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็นล้อแม็กดำหน้าเงานะครับผม ขนาดยาง สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผม นี่ รถยังสวยยังเดิมนะครับผม โอเคครับ สำหรับคันนี้กระจก มองข้างนะครับผมจะเป็นชุบโครเมียม มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับผม นี่ ด้านถัดกันลงมาก็จะเป็น Hilux วี เอ็น ที Turbo ก็หมายถึง วี เอ็น Turbo นั่นเองนะครับผม มีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ตัวสูงมีแน่นอน อ่ารถทุกคันนะครับผมที่ผมพารีวิวผมจะพาดูตรงนี้ อ่าภูมิใจนำเสนอ เพราะว่ารถผมอ่ะซื้อมาสวยมากนะครับผมไม่เคยชนมาคว่ำมา ดูได้เลยครับ สวยงามไม่มีรอยตัดต่อครับ รอยกลมต้องกลมรอยเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับ อ่าสำหรับรถเดิมต้องแบบนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดมชมด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ มีซุ้มล้อมาให้ทั้งสี่ด้านเหมือนกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อเลย สำหรับด้านหลังนะครับผมไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวสามชิ้นแยกนะครับผมไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยว อ่า มีโลโก้โตโยต้าไฟเบรกจุดที่สามนะครับผมนี่เวลาเราเบรกไฟเบรกตรงนี้ ก็จะขึ้นจะจะทำให้รถคันข้างหลังมองได้เห็นเห็นได้ชัดนะครับผมนี่ตัว E ตัวรองท็อป นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมแม็กแม็ก liner นะ นี่แม็ก liner ก็ยังสวยเดิมทุกจุดนะครับผม อ่าดูเม็ดอาร์ค ด้านท้ายนะครับผมนี่เม็ดอาร์คด้านท้าย รูกลมต้องกลมรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับผม ดูได้เลยครับรถไม่เคยชนมาคว่ำมาแน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพา <laughs> เดี๋ยวผมพามาชม ภายในห้องโดยสารกันนะครับผมว่ารถจะสวยและเดิมแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับผมภายในสวยมากนะครับผมเป็นสีออกครีมตัดสีเบจนะครับผมนี่คอนโซลหน้านะ นี่เกียร์เป็นเกียร์ห้า speed นะครับผม เครื่องเสียงก็เล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม ได้นะครับผมระบบแอร์เป็นระบบแอร์ manual นะครับผม
อาร์ ยู เอส บี
อ่าแล้วก็มีสาย AUX ยู เอส บี ด้วยนะนี่ตรงนี้ครับผมสำหรับเบาะนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับผมเบาะคู่หน้าอ่าเบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมรถสวยงามมากนะตรงนี้จะเป็น ใส่พวกแม่แรงนะครับผมแม่แรงพวกของยกอะไรประมาณนี้ครับ คันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับผม โอเคครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะอ่าเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องกันครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องกันนะครับผมสำหรับห้องเครื่องคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับผมสำหรับคันนี้รถก็สวยงามมากนะครับผมนี่มาดูคันนี้มีเบรก ABS นะครับผมอ่ะแก้มข้างไม่เคยขยับนะครับผม ดูได้เลยครับ อ่านี่แก้มข้างไหมกิฟ ทุกจุด นะครับผมรูกลมต้องกลมรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับผมนี่ serial number หรือเปล่าครับนี่นี่ตัวนี้ก็ยังอยู่ครบ แผ่นเพจมอกยังสวยเดิมนะครับผม อ่าก่อน ส่งมอบผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้ใหม่หมดนะครับผม แผ่นกันความร้อนอยู่ครบโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับผมรถไม่เคยชนมาคว่ำมานะครับผม ผมขอย้ำรายละเอียดคันนี้อีกครั้งนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX VIGO Champ สองจุดห้า E วี เอ็น Turbo Prerunner ปี สองพันสิบเอ็ด ผมเปิดราคา สี่แส เก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนไปเลย เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับผมจองเพียง เก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สอง สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ อ่ะสำหรับคันนี้ของแถมที่ผมจะมีให้นะครับผมหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนผมแถมให้เลยหนึ่งปีเต็มสอง warranty เครื่องเกียร์กล่องสองปีหรือว่า สองหมื่น กิโลสามฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับผมผมขอเป็นคนจ่ายเองสี่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นยางแบนน้ำมันหมดแบตหมดผมมีรถสไลด์ออนช่วยเหลือลูกค้าตลอดหนึ่งปีเต็มครับห้าส่งทั่วไทยออกได้ทั่วประเทศครับ โอเคครับก่อนจากกันไปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ